สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Len's Island นะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำสวนผักกันนะครับทุกคน ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมได้ปลดล็อกมาหลายตัวแล้วนะครับทุกคน ก็คือ นี่จะเป็นแปลงนะ เป็นแปลงใหญ่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงเล็กที่สำหรับวางตรงพื้นที่เราทำเป็น พื้นได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกังหันนะครับทุกคน แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวจ่ายน้ำ แล้วก็มีตัวเขาเรียกอะไรเอ่ย บ่อน้ำเนาะแล้วก็รั้วต่างๆนะครับ นั่นแหละสาเหตุที่ผมทำก็คือ พอดีผมปลดล็อกมานะครับ ผมจะทำโซนแถวๆนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องต่อเติมตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อ เราจะทำแปลงตรงนี้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้อง เอาไอ้นี้ออกเนาะเพื่อจะเป็นทางเดินของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการนี้เลย วางฐานให้หมด วางฐานเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเราจะวางฐานยังไงนะครับ เราจะวางฐานไปทางไหน ไอตัวเนี้ยขวานหรือไอ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรค้อนหรือขวานเนาะ ผมไปฟาร์มมานี่มานะตรงถ้ำอ่ะ ผมยังฟาร์มไม่เสร็จหรอกเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราวางฐานเข้าไปนะครับทุกคน ก็คือว่าผมจะทำสวนนะครับแถวๆนี้เนาะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก่อน เราค่อนข้างที่จะนี่ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เก็บพวกนี้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราจะทำไม่ได้ ทำสวนข้างๆบ้านของเรานะครับทุกคน คือตอนนี้เนี่ยผมไม่เก็บนะเพราะว่าผมยังเต็ม พวกฟืนเนี่ย เดี๋ยวเราทำมันนี้ดีกว่า เราทำให้เต็มนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะวางเป็นเขาเรียกอะไรแปลงที่สำหรับวางตรงนี้ได้นะ เราจะวางตรงนี้มา ประมาณนี้เดี๋ยวขอตัดต้นนี้ด้วยนะครับ ขอตัด2ต้นนี้ก่อน แล้วเราจะทำการวางแปลงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราวางก่อนกันแล้วกัน โอ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง พึ่งต่อยนะครับทุกคน โอ้โหมีพึ่งด้วยนะ ตัดไปก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้คือ ผม ไม่ค่อยได้ใช้ไม้เนาะ ส่วนมากก็จะใช้เป็น พวกหินดินเหนียวพวกนี้เนาะ แล้วก็ หินตัวนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราทำ ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวางว่าเราจะวางยังไงนะครับทุกคน วางตรงนี้ใช่ไหม เราก็วางทางเดินเข้าไปใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวผมวางทางเดินตรงนี้ดีกว่า นี่จะเป็นทางเดินนะครับ นี่ดีกว่า นี่เป็นทางเดินนะ ช่องนี้เป็นทางเดิน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นแปลงผักเนาะ แปลงปลูกผักของเรา ปลูกกันอย่างนี้เลยนะครับ หรือว่าเราจะปลูกอันใหญ่ดี อันใหญ่มันวางไม่ได้อะแต่มันสวยนะอันใหญ่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน เราจะวางไว้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็วางให้เต็มเลยไหมอ่ะเต็มเลยดีกว่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เดี๋ยวนะ เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย อันนี้ใช่ไหม มันมีไม้อยู่ไม่ใช่เหรอ เราทำเป็นไม้ไหม อ๋อ โอเค ตอนนี้คือผมทำแบบอันนี้ไง มันจะมีโครงเหล็กไง เอาโครงเหล็กดีกว่าเนาะ มันจะสวยหน่อยหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย มีกันหันอันนี้ด้วยดูดิ กันหันในใหญ่ๆเนี่ยดูดิ แล้วถ้าวางมาสวยเลยนะ ตรงนี้ค่อนข้างจะสุดยอดอยู่ แล้วก็มีป้ายด้วยนะครับ ตอนนี้เราใส่นี้ก่อนเนาะ ใส่เข้าไปก่อน ตึบ เอาเดี๋ยว กดผิด โอ้ไม่ใช่กดผิด กดผิดนะครับทุกคน ปึ๊บ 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 มาดิ มาดิครับ ก็มาดิ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เรื่อยๆเลยทุกคนบอกเลยนะ ตึบ ตึบ ตรงนี้เนี่ยผมจะปลูกเป็นเบอร์รี่นะ เพราะว่าเบอร์รี่เนี่ยผมเอาไว้ทานได้หรือเอาไว้ เพิ่มพลังเนาะ เพิ่มค่าความเหนื่อยล้าได้ จะปลูกเป็นเบอร์รี่หมดเลย อันดับต่อไปเนี่ยอาจจะต้องปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะต้องปิดตรงนี้เหรอ เฮ้ยตรงนี้ก็สวยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวขอทำนี่ก่อน เฮ้ย สวยอ่ะทุกคนเอาเปล่า นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยว ข้างในเนี่ย โอ้ไอ้พวกนี้ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไว้ ค่อยมาปลูกอย่างอื่นแทนนะครับ ตอนนี้ก็ทำตัวนี้ไปก่อน เนาะ เราทำอะไรตอนนี้ ทำอย่างนี้เปล่าล่ะ อย่างนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ แต่ถ้าเป็นเครืออย่างเงี้ยจบเลยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราทำอย่างนี้ดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวทำอย่างนี้ไป เนาะ ส่วนข้างๆก็ปล่อยมันไปเนาะ เราก็จะทำการ ปิดตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้เนาะแล้วก็เอาไว้ เขาเรียกอะไร2บล็อกเพื่อเป็นทางเข้านะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไงอะ เราจะวางบนยังไงเอ่ย วางไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหาวิธีวางไว้นี่ก่อน ไม่แน่ใจว่ามันวางได้แหละแต่ว่ามันอาจจะต้องมีอะไร เป็นฐานนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะครับทุกคน โอเคตอนนี้เนี่ยผมได้ทำทั้งคืนเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานทำทั้งคืนของเราดีกว่านี่จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ก็คือตอนนี้เนี่ยผมปลูกไว้แล้วแหละ เป็นเขาเรียกอะไรเบอร์รี่เนาะ เป็นเบอร์รี่นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการ วางนี่ด้วยนะทุกคนก็คือตัวจ่ายน้ำนะครับอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงจ่ายน้ำอะ ตัวจ่ายน้ำเดี๋ยวเราวางตรงนี้นะครับ ขอดูตรงจ่ายน้ำก่อน เอาอย่างดีเลยไหมเอาอย่างเหล็กเลยไหม เอาอย่างเหล็กเลยดีกว่า ตัวจ่ายน้ำของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่ตัวปล่อยน้ำเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูด้วยนะว่ามันถึงไหม ได้อยู่แต่ว่าเราอะไปบังเขาเฉยๆจริงๆก็วางได้อะตรงเนี้ย นี่นะตัวกระจายน้ำ ตัวกระจายน้ำเดี๋ยวเราวางใกล้ๆตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราวางอันนี้ด้วยนะครับ วางตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า โอเคประมาณนี้ แล้วก็ต้นนี้ผมต้องตัดดีกว่า เพราะว่ามันเกะกะนะครับทุกคน ตัดต้นนี้ทิ้งก่อน เก็บด้วย เก็บไม้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ วางบ่อน้ำข้างๆเนาะ วางบ่อน้ำ บ่อน้ำอยู่ตรงนี้หรอ ดีไหม ได้อยู่นะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็คือ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นะ ก็คือตอนนี้เนี่ย มันก็ปั่นเนาะ แล้วก็นี้ก็จ่ายเข้าไปใช่ป่ะ แล้วตอนนี้ก็ตัวกระจายน้ำเราไม่ต้องมาลดเลยนะทุกคน ก็คือมี3ตัวนี้คือครบเครื่องเลยเนาะ ก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ สวนของเราเนาะ เราแทบจะไม่ต้องมารดน้ำแล้ว เราไม่ต้องมารดน้ำแล้วทุกคนเห็นไหมโตไวมากนะครับ เนี่ย เห็นไหมล่ะ เรามีแค่3ตัวเนี่ย เราก็สบายแล้ว เนี่ยเห็นว่ามันจะดูดน้ำขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ตรงนี้จะไม่มีการนี่เลยนะ ไม่มีขาดน้ำเลยนะ เพราะว่ามันดูดจากตรงนี้มาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนพลังงานอ่ะนะ มันก็จะจ่ายมาตรงนี้ ตัวนี้ก็จะดูดน้ำ ตัวนี้ก็จะส่งน้ำมา ประมาณนี้ เราก็สบายละ เราแทบจะไม่ต้อง ดูแลสวนละ รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราทำ ตรงนี้เราจะทำเป็นทางลงไหม ทำเป็นทางลงไหม ตรงนี้ ไม่ ผมว่าไม่เอาเดี๋ยว ผมจะทำเป็น ข้างหลังเป็นทางลง ตรงนี้ผมจะทำการปิดนะครับทุกคน ทำการปิดซะ ทำการปิดซะตรงนี้ ปิดเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันมีโคมไฟด้วยนี่ เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่ามันจะมีโคมไฟด้วยนะ ตอนกลางคืนมันจะได้สวย เป็นทางลงนะครับ ทางลงเนาะ ตรงนี้จะเป็นทางลง เราก็จะได้ไปโซนอื่นได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวอันดับต่อไป เดี๋ยวเราทำไฟดีกว่าทุกคน รู้สึกว่าผมปลดล็อกมาอยู่หลายตัวอยู่ อันนี้จะเป็น อันนี้ใช้อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่สวยอ่ะ เดี๋ยวก่อน ถ้าจะเป็นตอนกลางคืนมันจะสวยไหมเนี่ย น่าจะสวยนะ ตรงนี้ดีกว่า ขอเอามุมสวยๆนะทุกคนนะ ตรงนี้ได้จะได้อยู่เนี่ย อุ๊ยนี่ โอ้โห โอ้โห แบบ อยากรู้จังเลยอ่ะ ตอนกลางคืนมันจะสวยขนาดไหนอะทุกคน นี่ เราทำเป็นจุดนี้ด้วย อ่ะ โอเค โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาแล้วมันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะนะตอนเนี้ย ก็คือ เอาง่ายๆว่าสวนของเราเนี่ย ก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถปลูกองุ่นได้ใช่ไหม เนี่ยแต่ว่าเราไม่มีองุ่นนะ เราไม่มีองุ่นนะเราไม่มีองุ่นเลย แล้วเราจะทำไงอ่ะก็ เดี๋ยวค่อยมาปลูกทีหลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปตกแต่งบ้านดีกว่า ตรงนี้ผมจะเป็นทำเป็นห้องโถงนะครับเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะมีโต๊ะเนาะ ทำเป็นโต๊ะขึ้นมานะครับ โต๊ะอย่างนี้ดีไหมหรือโต๊ะอย่างนี้ดี หรือยังไงเอ่ยเดี๋ยวกันเอาโต๊ะอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะทุกคนนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราทำเป็น โต๊ะนะครับ ก่อนที่เราจะทำโต๊ะเดี๋ยวเราต้องทำปูพื้นก่อน ปูพื้นยังไง หรือว่าโต๊ะเราจะเอาโต๊ะนี้แหละ หรือจะโต๊ะนี้ดี ผมว่าโต๊ะยาวน่าจะสวยกว่าเพราะเราจะต้องวางอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำเป็นพรมแดงนะ พรมแดง ประมาณนี้อันนึง ประมาณนี้อีกอันนึงนะโอเคผืนใหญ่ละ ผืนใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราวางตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวางโต๊ะกันดีกว่านะครับทุกคนวางตรงนี้ โต๊ะ กลางเลยกลางบ้านนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีอะไรอ่ะเดี๋ยวโต๊ะนี่ไง เราจะเอาโต๊ะไหนดีอะโต๊ะนี้ไหมอ่ะโต๊ะหรือว่าอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะทำงานเดี๋ยวเราต้องทำเป็นโต๊ะทำงานด้วย เดี๋ยวเราวางตรงนี้นะครับ ขอปรับมุมได้เนี่ยเดี๋ยวก่อน เอาเป็นตรงนี้นะครับ กลางๆหน่อย กลางๆหน่อยเนาะ ประมาณนี้กลางๆนะครับ มองอย่างนี้นี่เดี๋ยว มองอย่างนี้เนี่ยนี่เบี้ยวเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะ โอ้โหมองไม่เห็นละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือว่า เดี๋ยวเราเนี่ย ลืมของโอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราวางใหม่เมื่อกี้มันวางเบี้ยวไปนะ นี่นะ โอเคเราวางเบี้ยวไปเราต้องเอาวางตรงๆมันจะได้สวยทุกคนบอกเลย ก็คือวางประมาณนี้ แล้วก็ วางเก้าอี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราทำเป็น นี่จะเป็นโซนโต๊ะอาหารดีกว่า โต๊ะอาหารเนี่ย เอาไว้สำหรับ4ที่นั่งเลย เนาะ สำหรับเพื่อนที่มา บ้านเรา เขาก็จะได้นั่งรับประทานอาหารกับเราได้ ประมาณ4ที่นั่งนะ หรือว่านั่งประชุมนั่งทำงานกันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีนาฬิกาด้วยนี่บอกเลย แจ่มๆบอกเลยให้รู้ว่าตอนนี้กี่โมงละอย่างนี้ดีกว่า วางไว้ตรงนี้นะครับทุกคน นี่โอ้โหนาฬิกาตอนนี้อยู่ประมาณ บ่ายสองบ่ายสอง บ่ายสองสิบนาทีโอเคประมาณนี้ ไม่แน่ใจนะว่า <laughs> เวลาเนี่ย มันจะตรงกับในเกมหรือเปล่าไม่รู้นะหรือมันแค่ตั้งโชว์เฉยๆ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะวางเป็นเขาเรียกอะไร สมุดเนาะ สำหรับ ใครที่มานั่งแล้วก็ ไม่มีอะไรทำก็มาหยิบอ่านได้ตรงนี้ ให้ความรู้ได้ด้วยตรงนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ผมว่ามันใช่แหละเพราะว่าเมื่อกี้มัน10ใช่ไหม ตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้วอะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยตอนนี้มันบ่ายสามแล้วอะ เฮ้ยทำไมมันไวจังเลยอะ เวลามันดูตรงไหนผมไม่รู้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย สำหรับ ดินเนอร์เนาะสำหรับมีสาวๆมาดินเนอร์ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้จุดเทียนได้นี่เป็นไงล่ะครับ สวยไหมทุกคนบอกเลยมีอะไรแต่งเยอะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ไม่ให้โล่งจนเกินไปเนาะ จะทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ แจกันนะครับเป็นแจกันใหญ่ๆเลย แจกันอันใหญ่เลยด้วยนะครับทุกคนนี่ อยู่มุมนี้สวยเลยสวยเลย แล้วก็ ตรงไหนอีก ตรงนี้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 เดี๋ยวก่อนทางขึ้น เนี่ยมันโล่งเกินนะ จะใส่เป็นแจกันมาอีกสักอันนึงตรงนี้นะครับ สวย เดี๋ยวเราแต่งอย่างอื่นต่อนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งอย่างอื่นดูนี่ไงอันนี้เดี๋ยวเอามาไว้เป็นห้องทำงานดีกว่าแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน ไม่แน่ใจนะมันเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อนนั่นนี่แหละ อ๋อในหนังสือเดี๋ยวเราต้องเอามาใส่เป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็ตรงนี้มันไม่มีอาหารใช่ไหม ผมว่ามันไม่มีอาหารแน่นอนตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้น่ะเดี๋ยวเรา สวยแล้วนะตรงนี้ผมว่าสวยแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ โคมไฟเหรอ โคมไฟข้างในไม่สวยอ่ะ เอาอาจจะทำเป็นเทียนใหญ่เนาะ อาจจะเป็นเทียนใหญ่ของเรา
คู
จับเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนกันตกบันไดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องทำกัน เผื่อมันตกบันไดเป็นไงล่ะครับ สวยสวยทุกคนบอกเลยสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ ต้องติดเอาไว้อันนึงนะครับ นี่โห ยามค่ำคืนเนี่ยน่าจะสวยมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวนะตรงนี้เนี่ยถ้ามันมืดแล้วอ่ะผมว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่าอาจจะเดินเตะโดนแถวนี้ตีนอาจจะแตกได้นะครับทุกคน ผมก็เลยทำเป็นโคมไฟเลยกว่าเป็นโคมไฟ ตรงนี้อีกสักอันนึงนะครับเผื่อเดินเข้ามา ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ผมขอ ปรับเป็นทางเข้าออกนี้นะครับ แล้วก็ขอเอาทางตรงๆก็แล้วกันเนาะจะได้สวยๆจะได้สวยๆไปเลยนี่เป็นไงล่ะครับ ทางเข้าบ้าน แจ่มแล้วแจ่มแล้วทุกคนไอ้นี่ป้ายเนี่ยผมนี่นะ ทำขึ้นมานะนี่จะทำเป็นโฮมเนาะเผื่อใครเข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีบ้านคนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมว่าเข้าข้างมาข้างในนี่ก็สวยแล้วแหละทุกคน เนี่ยมีโคมไฟมีอะไรด้วยเนาะ ผมว่าสวยแล้วทุกคน แต่ว่าทำไมตรงนี้มันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน ขึ้นมาเนาะ ชั้นใช่ป่ะ ตรงนี้เนี่ย ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่คือตอนกลางคืนนะครับทุกคน นี่ตอนกลางคืนเนี่ยสว่างแล้วทุกคน เบอร์รี่ก็ใกล้โตเต็มที่แล้วนะครับใกล้เก็บได้แล้วเนาะ ก็เราก็หิวแล้วด้วยเราลืมดูแล้วไปเลยนี่ ว่าเราจะตายนะทุกคน ขอกินสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เสียดายมันนั่งไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการหลอมเนาะเนี่ยมันจะมีหลอมเหล็กหลอมอะไรอย่างเงี้ยนะหลอมกระจก นะครับแล้วก็ อันนี้คือเรียกอะไรไม่รู้แหละตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ตรงนี้เนี่ย ทำเป็นข้าวอะไรขนมปังเนาะอันนี้เป็นข้าวนะครับ เรายังไม่มีข้าวนะทุกคน ส่วนนี้ก็โต๊ะอันนี้นะครับโต๊ะอาวุธของเรานะครับ โต๊ะคราฟอาวุธของเราเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโต๊ะคราฟอาวุธของเราเนี่ย มีอะไรบ้างนี่อันนี้คือ เราได้อัปเดตเนาะแล้วก็ได้ทำการปลดล็อกมานะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมได้จากการ ลงถ้ำนะครับ ลงถ้ำไป มันจะได้ตัวนี้มานะครับเป็นขวานฟ้าเนาะ แล้วก็เป็น อันนี้คือขวานฟ้าไม่ใช่คือค้อน ผมพูดผิดไป ค้อนที่ผมถือไว้เนาะ แล้วก็ ขวานไว้ตัดต้นไม้นะครับ ขวานฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ skill สูงด้วยนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่ายามมืดค่ำเนี่ย สวนเราจะสวยขนาดไหน มันก็ยังไม่สวยหรอกทุกคนก็คือผมทำได้แค่นี้เวลามันน้อยนะครับ รอบนอกเนี่ยผมอาจจะต้องมา ตกแต่งเพิ่มนะ ตกแต่งเพิ่มดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย